หลักๆเนี่ย ของของในโลกเนี้ยที่จะใช้เนี่ยมันก็มีอยู่สองมาจากสองถิ่นที่เป็นหลักแถบถิ่นแรกก็คือแผ่นจากมามาจากบราซิล บราซิลนี่ถือว่าเป็นต้นตำรับของอ้อย จากบราซิล
ครับ
และอีกแถบหนึ่งก็คือมาจากจีน เราจะรู้ได้ไงว่าสายพันธุ์เนี่ยมันผสมต้นแม่เอาต้นแม่มันคือจีนหรือบราซิลให้ดูที่ตา ตาอ้อยเป็นหลักถ้าตามันปนปน ตามันปนปนอย่างอย่างเช่นอันเนี้ย อย่างนี้อ่ะผมให้ดูอันนี้ง่ายๆนี่ ตามันปนๆอย่างนี้ ให้เราอนุมานว่ามันมาจากจีน ตามันโผล่มาอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ
ครับครับ
ออกมาจากจีน
ตาปนปนคือจีน
อ่าแต่ถ้าตามันเรียบเรียบแบนๆก็ให้มาจากบราซิล ดูง่ายๆต้นสายพันธุ์มันจะเป็นอย่างนี้
ครับ
อ่าอย่างนี้ มันชื่อพันธุ์ว่าหลินเซียง หลินเซียง
หรือเซียง
หลินเซียงเนี่ยเป็นอ้อยเป็นอ้อยดำ ที่คนจีนเนี่ยนิยมเอามาทำเป็นยา แต่เข้าโรงงานไม่ได้เนื่องจากว่าผิวเขาอ่อนพอผิวเขาอ่อนปั๊บเนี่ยมันอ่อนต่อโรค คนก็เลยไม่ค่อยนิยมเอาเข้าโรงงานโรงงานน้ำตาลเข้าอุตสาหกรรมไม่ได้
ครับ
อันนี้เป็นหลินเซียงนะ
ครับ
ส่วนอันนี้เป็นเป็นอ้อยยักษ์ อันอันนี้เป็นพันธุ์ของไทย
ครับ
แต่ว่าต้นกำเนิดเนี่ยก็มาจากจีนนั่นแหละ
แต่พ่อจะถี่อย่างนี้เหรอ
ไม่ถี่ครับอันนี้ผมปลูกเพื่อจะปลูกเราให้น้ำน้อยเพื่อที่จะเอาข้อมันเยอะ อ้อยเนี่ยถ้าเราปลูกแล้วเราให้น้ำไม่สม่ำเสมอ
ครับ
ข้อเขาจะสั้น
อ๋อเหรอครับ
อย่าง อ่าอย่างเงี้ยน้ำสม่ำเสมอข้อขนาดนี้คืออ้อยที่สมบูรณ์กำลังดี
เดียว
แต่ว่าที่ลำมันไม่โตเพราะว่าอันเนี้ยเราปลูกแบบอินทรีย์ พอเราปลูกแบบอินทรีย์ปั๊บไอเนี้ยมันคือพันธุ์สิงคโปร์ เขาวิจัยมาเพื่อปุ๋ยเคมีพอเราอัดอินทรีย์เข้าไปมันก็เลยไม่ค่อยโต แต่ถ้าเราใส่พวกสิบแปด แปด แปดหรือสิบห้า สิบห้า สิบห้า สิบห้าเนี่ยมันก็จะโตใหญ่กว่านี้เยอะนะ อันนี้ แล้วก็พอมันเริ่มโตแล้วอีกอย่างเนี่ยอ้อยชนิดนี้มันอ่อนต่อโรคเปลือกนิ่ม เล็บหยิกเข้าเลย พอเล็บหยิกเข้าปั๊บเนี่ยปัญหาคืออ่อนต่อโรคให้ฉีดยาเยอะ เพราะทำมาเพื่อเคมีดังนั้นเนี่ย เออเราปลูกอินทรีย์ถามว่าปลูกแล้วผมใช้ไหมอันนี้พันธุ์สิงคโปร์ผมใช้ไหมผมไม่ได้ใช้ผมปลูกให้ดูเฉยๆแล้วก็ไม่ได้สนใจมันเลย
ครับ ถ้าถามว่าเอาไปคั้นไปอะไรรสชาติมันก็
ความหวานนะครับ
ความหวานนะครับความหวานอันนี้โตเต็มที่แล้วเนี่ยเราเคยวัดได้สิบสองบลิก
ครับ
ที่สิบสองเดือน นะ ที่สิบสองเดือนความหวานเขาน้อย น้อยมากคือเขากินแบบ ไม่มีอะไรจะกินก็กินอ่ะ อืม
อืม
คือคนไม่เคยไม่เคยกินอ้อยเนี่ยเวลากินน้ำอ้อยเข้าไปก็อ๋อนี่มันคืออ้อย แต่ถ้าจะกินแล้วบอกว่าเฮ้ยมันหวือหวาเลยเนี่ยสู้ อาร์ เค ศูนย์สาม ไม่ได้ ส่วนอันนี้ เป็นพันธุ์เมอริชาร์ด เมอริชาร์ดเนี่ยเมอริชาร์ดก็คือที่เรากำลังจะไปตัดนี่แหละ
ครับ ครับ
ปัญหาของเขาใหญ่ๆของเมอริชาร์ดคือ ต้นเขาเนี่ยตรงขอบเนี่ยเขาจะมีขน เพราะฉะนั้นพอมีขนปั๊บเราจะคันยิบยิบยิบกลางคืนเกาทั้งคืน
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยเวลาเราตัดเนี่ย พอเราเห็นยอดเขาอย่างนี้ครับให้ตัดตรงนี้เลย หรือว่าตัดบริเวณนี้ แต่ยอดเนี่ยพอมันเหี่ยวปุ๊บแล้วขนมันจะหลุดเอง เราก็จะเอายอดไปปลูกได้
ครับ ครับ
นะขยายพันธุ์ได้ อันนี้ก็เหมือนกัน พวกนี้ความหวานก็ค่อนข้างจะสูง ความหวานสูงอยู่แล้วครับ
ครับ บริชาร์จ
ครับ
เมอรี่ใช่ไหม
เมอรี่ชาร์ตบ้านเราเนี่ยเรียกว่ามะลิชาร์ต
เมอรี่ อ๋อเรา
มาริชาร์จ
มันมันมันคือมะลิชาร์ตนั่นแหละ
ครับ
แต่ ทำให้มันเป็นฝรั่งเลยเมอรี่
เมอรี่
อืม
ครับ ครับ
อ่า อันนี้เป็นตระกูลพวกสายน้ำผึ้งพวกนี้เป็นสายน้ำผึ้ง สายน้ำผึ้งเนี่ยคนโบราณเอามาเคี้ยวเมื่อก่อนเราเดินไปโรงเรียนเห็นอ้อยปั๊บเราก็หักเคี้ยวไปเรื่อยแล้วรุ่นเราเราเนี่ยเออแล้วรุ่นพวกนี้อาจจะไม่ไม่ทัน
ครับ ครับ
นะทันเนาะแสดงว่า ค่อนข้างมีประสบการณ์ไม่ใช่อายุเยอะนะค่อนข้างมีประสบการณ์อ่า เราก็จะใช้อ้อยพวกนี้กิน อ่าเราก็ปลูกไว้คือเผื่อในอนาคตเด็กๆขยันควั่นแล้วเสียบไม้ขายเนี่ยอ้อยลำเนี่ยควั่นเสียบไม้ขายเนี่ยเป็นร้อยนะครับไม่ใช่ถูกๆอ่า
ต้องใช้ตัวนี้ ครับใช่ใช่ครับ
ดูหนังกลางแปลงอ่ะเสียบอ้อยซื้อซื้ออ้อยพวกเนี้ย
ใช่ใช่ อ่า
อะไรนะหนังกลางแปลง
มีมีหนังกลางแปลง
ใช่นั่น
ไม่เคยได้ยินอ่ะแบบโตมาก็
เหรอ
อย่างอย่างที่ผมเคยทำกับน้าเนี่ยเป็นอ้อยฟัน
เมเจอร์เลย
เราเอฟเอฟเนาะ
อ่ะอาจารย์
ครับ
อ้อยฟัน
อ่า
ก็คือตัวนี้
ตัวนี้เลย
ครับ
ตัวนี้คืออ้อยควันเดี๋ยวนี้หาคำว่าอ้อยควันหรือว่าหาต้นพันธุ์ยากมาก
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วไร่เราเนี่ยอนุรักษ์เก็บไว้
ครับ
แล้วแล้วเราจะเก็บไว้
เราทานอ้อยฟันกันใช่ไหม
เราทานทาน
เราทานกันเราทานกัน
ไม่ผมขาย
เอ๊ะเขาควันกันตอนไหนผมก็ไม่ทันด้วยดิผมฟังเขาเล่ามาผมก็เลยเอามาปลูกอ่า
ยุคผมนี่ก็กินแบบพัชเจอร์ไลท์เลยอ่ะผมไม่รู้จะ
อ่า
ที่บ้านจะทำอุปกรณ์ที่แบบเสียบเข้าไปฟันเงี้ย
ควันเป็นไง เขาใช้ไม้ไผ่ทำเป็นพุ่มใช่ไหม
จริง
ไอ้เป็น
เอ่อจริง
เสียบพุ่ม
เป็นเป็นไม้จริงไม้จริง
เอ่อตากให้มัน
จริงๆถ้าเราจะตั้งใจปลูกให้เขาลำโตก็ได้เราก็ใส่พวกปุ๋ยขี้ไก่ลงไปเนี่ยลำเขาก็จะโตขึ้นนะครับ
ไม้จริงเจาะแล้วก็ครับ
คราวนี้เราเวลาเวลาเราจะให้เขาเนี่ยโตได้อย่างสม่ำเสมอเนี่ยเราก็ดูที่ข้อแล้วก็การรดน้ำเราก็รดน้ำให้เขาข้อเนี่ยประมาณสักสี่นิ้วถึงห้านิ้วพอถ้าโตมากกว่านี้แล้วไม่ไม่อร่อยอ้อยจะไม่อร่อยแล้วก็
ครับ ไม่อร่อย
อ้อยเนี่ยเวลาเขาแก่เต็มปกติเนี่ยเวลาเขาเราปลูกอย่างเงี้ยอ้อยจะมีอยู่ประมาณสิบเจ็ดถึงสิบแปดใบ ถ้าเขาแก่เต็มที่เหลือประมาณสี่ถึงหกใบ
ครับ
อ่า แต่ไม่ใช่อ้อยที่ขาดน้ำจนอ้อยจะตายนะใบก็หายเหมือนกัน
ครับ
อ่าถ้าอ้อยที่สมบูรณ์มาแล้วครับต้นต้นสูงสองสามเมตรให้เราดูว่าหกถึงเจ็ดแปดใบเนี่ยโอเคใช้ได้แล้วอ้อยแก่แล้วอืม ส่วนพวกนี้ก็เป็นพันธุ์ที่เอ่อเป็น เป็นพันธุ์ผสมแล้วครับฝั่งทางนี้เป็นเรื่องของการผสมพันธุ์และเป็นเรื่องของการ
ครับ
เอาพันธุ์ใหม่มาทดลองปลูกหมายถึงว่าผสมกับอนุอันนี้มาแล้วก็มาทดลองปลูก อ้อยเมอรี่ชาร์ตเนี่ยปัญหาของเขาก็คือเปลือกเขานิ่มจัด
ครับ
แมลงกินง่ายมากเพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยงเพื่อตัวห้ำตัวเบียนเพื่อจะให้เขามาคีบหนอนไปกิน อันนี้สำคัญเพราะเวลาปลูกเนี่ย ต้องระวังมากๆนะ อ่ะโอเค ต่อไปอันนี้เป็น อาร์ เค ศูนย์สาม
ครับ
ที่เราใช้ทำ ทำน้ำตาลหรือว่าคั้นน้ำกินอันนี้เป็น อาร์ เค
โอเค
อ่า อาร์ เค อ้อยก็จะมีประมาณนี้ที่เราเอามาแปรรูป
ครับ
ทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งไร่ประมาณนี้
อาจารย์ถ้าสมมุติว่าเราเราจะเราจะไม่ทำธุรกิจเรื่องอ้อยเหมือนว่าเราไม่ทำแบบที่เขาทั่วๆไป เรามีพื้นที่สักประมาณสักเอาสมมุติว่าไร่หนึ่งเราจะปลูกของเราเองเพื่อที่จะทำน้ำตาลเองแล้วก็ แบบหมุนเวียนแบบเราไม่ได้ทำธุรกิจใหญ่โตอะไรพวกนี้อาจจะ